โยรัทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ผม Miso N กับเกไม่ใช่อยู่เกครับหน้า YouTube ของ คนคนหนึ่งนะครับ ชื่อยาบิด นาคอะไรวะ naknawa นะครับผม ซึ่ง ช่องนี้เป็นช่องที่ดีนะครับ นี่ดูยอดวิวเขายัง ไม่รู้ว่ายอดวิวเยอะกว่าผมอะนะ แล้วก็นี่ช่วยกดติดตาม แล้วกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่เขาจะได้ มีกำลังใจในการลงคลิป ครับผม อ่าช่องอันนี้ก็อาจจะ นี่เป็นเพื่อนของผมแล้วก็ ช่วยช่วยกันหน่อย ช่วยช่วยกดกันหน่อยนะครับ ก็คิดจะโมบอกแค่นี้แหละ แล้วไม่นานก็อาจจะได้แคสร่วมกันด้วย สวัสดีขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สายโยนาระ บ๊ายบาย